สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีน้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ มาพ้อกับบ่าวขุนช้างขุนแผน ทางช่องขุนช้างขุนแผนแชนแนล คือเก่าคือเดิมครับผมนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มากินข้าวอยู่นาครับ อยู่นา
ว่า นะครับ มื้อนี้ออกมานาเนาะ
แม่น ออกมานา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนานะครับ เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ได้หลายอย่างนะครับผม นะครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นบักนาวนะครับ หน่วยก็กำลังเป็นนะครับ อันนี้ก็มีบวบนะครับ บวบม่วง
เป็นหยังก็มื้อนี้ได้เมนูหยังครับมื้อนี้
เมนูต้มไก่ครับ
ต้มไก่
ก็สิต้มซั่ว
ต้มไก่บ้าน
แม่นครับ ต้มซั่ว ต้มลาวๆ เฮานะครับ ใส่ปลาแดกนำจักหน้อยนะครับ
โอเค
กินข้าวอยู่นา
เฮาวัตถุดิบเฮาหาเอานำไฮ่นำนาเนาะ
นำไฮ่นำนาครับ มี เดี๋ยวสิไปเอาอันตะไคร้ครับ ตะไคร้แล้วก็ข่า เราต้องหาเสียมก่อนนะครับ ไปเอาเสียมก่อน
ปะ ปะ ปะ
โอเคครับ
นะครับ หาวัตถุดิบครับ กล้วย กล้วย
พอได้เก็บกิน
ฮะ
พอได้เก็บกิน
อ๋อ บักสีดา
แม่นครับ พอดีพอเรามาเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว
บ่ได้เพี้ยนอิหยังมันเนาะ
ต้นพุ้นจังดกครับ พุ้น พุ้น พุ้นหลายบ่
ก็น่าจะแต่งกิ่งมันแหน่ โอ้ แต่ว่าดกอยู่เด้
มาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ ทงไฮ่ทงนา เอาก้อนนี้ก็แล้วกันครับ ตะไคร้หลายอยู่นะครับ ตะไคร้หลายนะครับ พี่น้อง ถ้าใครบ่มีตะไคร้กินนะครับ ออกมาเอาได้นะครับ
เรียงเป็นแถวเลย
แม่น บ่ขายนะครับ บ่ขาย
ปลูกไว้พอได้กิน
พอได้กินครับ พอได้กิน พี่น้องบ่มีก็ออกมาเอาเลยครับ
โอ้ อันนี้ อันหน่อขึ้นใหม่นี่ แม่นไผ่บงหวานบ่
แม่นครับ นำกัน นี่ไผ่บงหวาน สามสี่ลำ สี่ห้ากอครับ ปลูกไว้นะครับ
เนาะ ถัดไปพุ้นจั่งสิเป็นกิมซุง
แม่นครับ
บ่ พอดีเห็นอัน นี่นะ มันขึ้น แหนงมันขึ้น ลำมันขึ้น คือขึ้นมาลำเดียว อ๋อ หัวกะปลูก
ครับ นี่ก็ข้าวบ่าวขุนช้างขุนแผนครับ ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ครับ ใส่ไฮ่เดียวข้าวเหนียว
นะ
ไฮ่เดียวเนี่ยได้ 30 กว่าสอบครับ
ออกฮวงอะ
ครับ ส่วนไฮ่พุ้นก็เป็นข้าวเจ้านะครับ ฮวงแล้ว เอา เบิ่งบรรยากาศ บ่ได้ใส่เบ็ดเลยครับปีนี้ น้ำสิเบิดแล้วนะครับ บ่ได้ใส่เบ็ดเลย ไป เดี๋ยวไปเอาข่าครับ เอา อีกหนึ่งวัตถุดิบครับ ผักกะเพรา กะเพราครับ กะเพรา ไปใส่ต้มแบบรสชาติจัดจ้านครับ เผ็ดฮ้อน
เผ็ดฮ้อน
ฟังเสียงเลยพี่น้อง
เสียงหยัง
เสียงนกครับ
อ๋อ
เสียงนกเสียงกาอยู่หน้า โอ้ บรรยากาศ
เขาเอิ้นว่าเสียงธรรมชาติ
ได้เลยนะครับ บรรยากาศนี่
ไปเฮา
มีดบ่นี่ มีดหรือเหล็กเป <laughs> มีดหรือเหล็กเปนะครับ โอ้ย เอา เฮ็ดเครื่องครับ เตรียมเครื่องครับ จะข้าวครับ บักขามครับ บักขามเอามาตะเฮือนครับ บักขาม สมเลยเนาะ ใส่อะไรก็สมเลยเนาะ บักขามนะครับเนาะ
อ๋อ ธรรมดา บ่สมก็บ่แซ่บเด้
บ่แซ่บ ใบมะกรูดครับ นี่ เต็มๆ ไปเลยครับ ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้ ข่า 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 เรียบร้อยครับ ว่ามันขุนแผน ว่ามันขุนช้างครับ
เป็นหยัง ฮะ
ข่าว่ามันขุนช้าง
คือหยังวะ
แก่ครับ
โอ้
แข็งมันแข็ง
โอ้ รับบ่ได้ รับบ่ได้มุกนี่ <laughs> บ่ไหว บ่ไหว อายสาวเลยมุกนี่
ใส่พริกนำจักหน้อยครับพี่น้อง มันจังถึงนะครับ มันสั่นบ่ได้
ตำอยู่บ่
บ่ตำครับ
บ่ตำ หั่น
เรียกความเผ็ดมันจักหน้อยครับ
เสียงกระดิ่งงัว
นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปลงหม้อนะครับเด้อ
เพิ่ง เพิ่ง
มาครับ ตุ๋นเครื่องมันไว้นะครับ ให้มันหอมๆ นะครับ ตุ๋นเครื่องไว้ให้มันหอมซะก่อน เดี๋ยวถ้าว่ามันหอมได้ที่ เขาจะเอาไก่มาลงนะครับ
โอเค
เพื่อเรียกความร้อนครับ ใส่เกลือ ก็ต้องใส่เกลือครับ มันจะร้อนเร็ว เอา มาสักก่อนบัดเฮาไปเบิ่งไก่นำกันครับพี่น้องตัวนี้ปล่อยไว้
โอเค ไปคั่วไก่กัน
ครับ เพิ่นคั่วมาให้แล้วนะครับ เช้าดีสั่งลุงนะครับ เพิ่นคั่วมาแล้ว ถอนขนมาเรียบร้อย ล้างขี้ล้างไส้มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเนาะ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ฝนคือสิไปแล้วเนาะ
ฝนยังอยู่อยู่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่หลัง
บ่ อันพายุฝน
โอ้
บ่แม่นอันฝนเธอ
อ๋อ นึกว่าฝนนี่ครับลงไปแล้วนะครับ
โอ้ ย
น่าจะไปแล้ว
ตบมุกให้บ่ทันเลย โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ มันกระเด็น สีหน้าสีตา ตั้งใจแฮง
เขาว่าปอดมันไก่มันคาว เอาถิ่มนะครับ
แม่นบ่
บ่กินปอดไก่นะครับ
อิหยังนี่ ใน
อีปูครับ อีปู
โอ้ โตใหญ่ตัวนี้
กะปูเพิ่นสิเอามาจี่ว่าซั่น
เพิ่นได้อยู่ไส
อยู่ เพิ่นใส่กบครับ มันใส่ตุ่มกบมันเข้า
โอ้ ใส่ตุ่มกบแล้วเข้าตุ่ม
แม่น
โอ้ ครับ โตใหญ่ครับ เบิ่งดู แต่ว่าปูยามนี้มันบ่ทันได้มันเนาะ
ก็พอได้อยู่
ช่วงเกี่ยวข้าวมันมันเต็มที่ช่วงนี้ อ๋อ ตัวใหญ่อยู่เด้อ คุณน่ะ เอาไปดองหั่นแหละ ปูยามนี่
มาเฮ็ดกินอยู่นาเทื่อแรกเลยพี่น้อง เทื่อแรกเลยเนาะ
แม่น ครับ อาจจะเป็นเทื่อที่สอง เทื่อแรกกินก๋วยเตี๋ยวนี่
อ๋อ เทื่อแรกมากินก๋วยเตี๋ยวซะก่อน อันนี้มาเฮ็ดอยู่นาเลยนะครับ
แม่นๆ
มาเฮ็ดอยู่นาเทื่อแรก เพราะว่าอุปกรณ์เพิ่งเอามานะครับ เฮ็ดนาแล้วเรียบร้อยนะครับ กับไอ้เครื่องสงเครื่องเสียงก็มีเด้
ปานนั้น
ถ้าปีใหม่อยากเข้าดาวมาเข้าอยู่พี้อะนะ
สร้างว่า ไก่บ้านของแท้เนาะ
ของแท้ครับ
โอ้ย มีดพร้าก็ได้
เอ้า อยู่นาเนาะ มีดพ่อใหญ่น้อง วันที่22นะครับวันที่ 22เชิญพี่น้องนะครับมาเอาบุญกฐินนำกันนะครับเด้อพี่น้อง
เป็นหยัง เอ้ากฐินบ้านเฮาบ่
กฐินวัดแม่นอกนะครับ22นะครับ23วัดแม่ในนะครับผม
โอ้บ่รู้เรื่องเลย
ผู้ใดที่มีจิตศรัทธานะครับก็มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับผมเนาะ พอดีมี ทอดกฐินมาจากไอ้ วัดนี้ยังเกาะวัดพระอาจารย์สุริยันนะ
อ๋อโอเค
วัด วังน้ำเย็น
จังว่ะ
วัดวังน้ำเย็นมาท่านครับ เพิ่นเฮ็ดกฐินมานะครับ ปีแล้วเพิ่นก็มา
มีหยังงานนี่บ่
มีหมอลำครับ
หมอลำ
หมอลำใบว่าหมอลำออดครับ
<laughs>
ลุงครับลุงหมอลำย้อนยุคครับหมอลำนี่ครับเขา
หมอลำพื้นบ้านเฮา
หมอลำพื้นบ้านนะครับคนกับบ้านนะครับ หมอลำเจียมแน่นะครับป้าเจียมเนาะลุงใบลุงออดนะครับ
หมอลำกับบ้านเฮานี่
มีแต่กับบ้านครับ กินเบิดบ่ล่ะครับสองคนนี่
จังหวะเด้อ
ตอนนี้เติบไปเนาะ
อ๋อ
<laughs> เอา
โอเคโอเค
เรียบร้อย
นะน้ำเดือดแล้วไป
จังน้อยครับแต่เดือดอยู่แต่บ่ทันคักปานใดครับ
โอเคครับผม จะไปเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปครับ
เอาลงแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยว ปล่อยไว้จักคราวกันให้มัน หอมๆนะครับ
ให้เนื้อมันเปื่อยๆ
ไปเปื่อยเราจังกลับมากินนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเบิ่งระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ คอกงัวนะครับเดี๋ยวหมองอาบน้ำนะครับของไอ้ บ่าวขุนแผนนะครับยามแลงนะครับเวลาออกมาให้หญ้างัวนะครับไป
อ่ะชีวิตประจำวันอยู่จังซี่บ่
แม่นครับอยู่จั่งซี้ล่ะแต่ละมื้อ นะครับ
จักตัวนี่
มีสี่ครับสี่
สี่ตัว
แม่นครับอันนี้ท้องได้ประมาณ
เอ้ามันม่านอยู่บ่
ม่านครับตัวนี้ แม่นี่ท้องประมาณได้ 3-4 เดือน3 เดือนเอ้ย3 เดือน2 เดือนกว่า3 เดือน แม่นี่จังประมาณ5 เดือน นี่ครับแม่สาว
แม่สาวไอ้ตัวแรกคุณบ่
ครับตัวนี้ลูกแรกของตัวนี้
ตัวกลางนี่
บักเทิกครับนี่ว่าสิเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ
เอาแล้วตัวพุ่นได้บ่
ตัวนั้น กระท้องกันครับ
มาเทือน
มานคือกัน
ว้ายมาหมานเนี่ย
ประมาณ 4-5 เดือน ครับ คันแม่นออกมาสุดนี่ก็สิเพิ่มไปอีก7เป็น7โตวพุ่นแหล้วครับบัดนี้
ดูเอาหญ้าอยู่บ่
จังมาหาหญ้ามาไว้เด้พี่น้องเมื่อวานนี้ไปหาหญ้าเบิดมื้อ นะครับ ก่อนสิมา สวยตำบักหุ่งครับ ก็ไปเอาหญ้ามา
โอ้ หญ้าหลายปะนี่กินจักมื้อนี่
ได้ประมาณ3 มื้อครับ
นี่บ่
แม่น เก็บน้ำง่วงครับ ต่อก๊อกน้ำไว้นะครับ เฮ็ดห้องน้ำ ห้องก๊อกน้ำเพื่อความสะดวกสบายนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ หันไปทางนู้นครับ
ฮะ
นี่ของแท้ครับ สะพานข้ามเกาะนะครับ
ฮะ
บ่ทันเฮ็ดหยังครับเกาะนั้น เดี๋ยวคิดว่าสิไปเฮ็ดห้องครัวไปเกาะครับ
แม่นบ่
ความคิด แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ด เดี๋ยวนำมาเบิ่งครับ
มันย่างได้แท้บ่เลย
ได้ครับ
มันมั่นอยู่บ่
ก็เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ ยามแลงมาก็นี่แหละครับ หม่องอาบน้ำ
บ่ โตนเลยบ่
โตนเลยครับ บ่มีไม้ มีไม้อยู่ของคุณนะครับ หม่องนี้บ่มีไม้ครับ โตนได้ครับ
โอ้ แต่ว่าได้เด้ บรรยากาศได้
บรรยากาศได้ครับ วางแผนว่าสิมาเฮ็ดครัว เอาเครื่องเสียงมาติดไว้นี่แหละครับ คันบ่ถืกลักก่อน คันบ่ถืกลัก
ไว้ใจไผบ่ได้เลย
ไว้ใจบ่ได้ครับ
โอ้ เพิ่นจะเอาเรือลงไปพายนะ
เขาท่าอยู่ครับ เขาท่า บรรยากาศได้ครับ บรรยากาศได้
ได้การเลย
ยามแลง
บรรยากาศ
อันบักสีดามันเป็นหยังเขาคือเป็นสีจั่งซี้ มันคือเป็นโรคมันบ่
จักสิให้ว่ามัน
ผู้มีความรู้
จักสิให้ว่ามันเป็นจั่งใด บ่ค่อยพ้อคือกัน แต่ส่วนมากถ้ามันเป็นจั่งซี้ มีแต่ตัดถิ่ม
มัน
ตัดถิ่มให้มันแตกใหม่ มันอาจจะ
มันเข้มโพดบ่
มันก็อาจจะมีส่วน เพราะว่ามันอยู่ข้างคอกงัว
น้ำไหลลงมาอย่างเงี้ยนะ
พวกปุ๋ยพวกหยังมีส่วน แต่เบิ่งแล้วผิว เนื้อผิวมันเป็นมาตั้งแต่หน่วยน้อยๆ เลยเด้เนี่ย
ด้าน
แม่น เนื้อมันด้าน แต่เชื่อบ่ว่าเนื้อทางในบ่เป็นหยัง นี่ มันสิเป็นแต่ผิวทางนอกมัน
แม่นครับ โอ้ แม่นอีหลี ยังแข็งๆ ดีเด้ครับ
แม่น
ดีเด้นี่
มันสิเป็นแต่ผิวนอกมัน ตั้งแต่ปลูกมา <laughs> เว้าซื่อ ยังบ่ทันได้เห็นอยู่สวนเป็นแบบนี้ ก็เลยบอกบ่ได้ ก็เลยบอกบ่ได้
โอ้ เนาะ มันอยากเน่า
พวกหน่วยใหญ่แฮงที่มันบ่ห่อแม่นบ่
แม่นครับ
พอถ้าบ่ห่อจั่งใดก็เน่า น่ะ เห็นบ่
นี่บ่เป็นหยังครับนี่ นี่บ่เป็นหยังนี่
แต่ว่าผิวเสียไปด้านหนึ่ง
แม่นครับ ถ้าเป็นคนก็สิเป็นโรคผิวหนังเนาะ
ประมาณนั้น
มันยังดีๆ แก่นๆ จริงๆ นะครับ
ก็จักสิว่ามันเป็นนำหยังเนาะ ยังแข็งๆ ดีๆ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลครับ หาข้อมูลมาแก้ไขตัวนี้ ถ้าพี่น้องมีข้อมูลเนาะครับ คอมเมนต์มาบอก จะได้หาวิธีแก้เนาะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเพิ่นปลูกไว้นี่ มีแต่กิมจูครับ รอบนี่แหละครับ รอบคลองนี่ ปลูกไปกิน บ่ได้ใส่ยาใส่หยัง มันก็เลยแบบตามมีตามเกิดครับ พี่น้องผู้ใดฮู้มีข้อมูลนะครับ คอมเมนต์มาบอกนะครับ จะได้แก้ตามครับ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้มไก่ต่อครับ ครับพี่น้อง กำลังเดือดครับ ว่าไปแล้วไก่ตัวหนึ่งก็บ่หลายเนาะ เออ มีผักมีหญ้าบ่
บ่มี มีอยู่ใส่บ่ทันใส่
บ่ ผักบ่ค่อยมี มีแต่หญ้า หญ้าให้งัว น้อง โอ้ พี่เด้ผักเพิ่น อ๋อ มันสุกบ่นี่
แม่น
อ๋อ บักหยังก่อ
มะเดื่อ
บักเดื่อ บักเดื่อ เอาไปกินกับเมี่ยงบ่
กินกับเมี่ยง
เดื่อ บักสีดา ผิวก็บ่งามปานใด แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะหวานอยู่
ปลอดสารครับ
ปลอดสาร 100% เนาะ แล้วก็พี่ ข่า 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 ข่านี่สิเอาไปหยังนี่ สิเอาไปตำบ่
ไม่ เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
เอาไปหุง
ต้มกิน
โอ้ ข่าอ่อน
ต้มจ้ำแจ่ว
อ๋อ บ่แล้ว เห็นบักเดื่อไปก็นึกว่าสิไปตำเมี่ยงกินกับบักเดื่อซั่นดอกว่า ไปเฮา อ่ะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาปรุงเข้าไปนี่
นะครับ เอาน้ำคาวมันออกจักหน่อยครับ
ตักฟองมันออก
ฟองมันออกครับ ปลาร้า ปลาร้า
อันนี้ปลาร้าเนาะ
ครับ นี่ ต้มเป็ดไก่ครับ
กะเอาเลย
กะเลย เอาที่พอใจ
จางปรุงเพิ่มได้ แต่ถ้าเค็มเติมน้ำ กลิ่นมาเลยว่ะ พอใส่ปลาแดกเข้าไป
เดี๋ยวถิ่มเปื่อยๆ ครับ ซิมมันก่อน ซิมมันครับพี่น้อง
ขาดยัง สีหน้าสีตาสี เอาพี่น้อง
มาสุดท้ายเด้อนี่
ใส่ผักใส่หญ้ามา
ใส่ผักล่ะ เดี๋ยวให้ผักเปื่อยจักหน่อยหนึ่งก็ได้การโลดบาดนี้ เอาความหอมล่ะ
โอ้ ใส่ผักลงไปให้กลิ่นขึ้นมาบาด
ห่วงดอกครับ ผักอันกะเพรา เพิ่มความเผ็ด เพิ่มความฮ้อน
สมุนไพรเต็มที่
ซิมก่อน
โอ้ย ซิมดูหลาย อิ่มก่อนล่ะ
มันก็แซ่บอยู่ ไคแน่อยู่ โอ้ มีหอดที่เด็ด
นี่
เอามันคาหม้อใช่ป่ะ
ใจเย็น
ข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง ข้าวเที่ยง
ใจเย็น ใจเย็น ไป เตรียมตัวเข้าไป
อ่ะ อื้อหือ
ได้การเว้ย อยู่ไฮ่อยู่นา
เอากินข้าวป่าเนาะมื้อนี้ กินข้าวนาได้มื้อนี้ <coughs> ตักอยู่บนเหรอ
บ่เอาโลดเอาแบบนี้ละ
มันตักแล้วเนาะ
เอาดารารับเชิญเขาเด้มื้อนี้เขามีดารารับเชิญ
มื้อนี้ดาราเชิญมาครับ
ฮะ
เพิ่นมาเบิ่งงัวมาเบิ่ง มูลเพิ่น
เพิ่นมาเบิ่งมูลเพิ่น
เพิ่นมาเบิ่งมูลเพิ่นครับก็ได้
โอเคจัดไป
เขามากินข้าวนำกันนะครับข้าวเที่ยงครับท่านกิน
สาวปากเวอร์
สาวปากแหว่
เวอร์เลยแหวะ
แหว่แหว่
แหวะกับแหวะ
แหว่จังตาหัก
โอเคจัดไป
เบิ่ หนักเตียด
จัดไป
เอ้า ทักทายกล้องนะซื้อหยัง ฮะเพิ่นเขินเพิ่นเขินครับ
สวัสดีจ้าที่ล่ะโอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นเขินครับเพิ่นเขินครับ
สาวฝนคนโกะเอาจัดไป
สาวคน สาวมันโคกครับสาวมันโคก
โอ้
อ๋อคำแรก
แหกมัน เออเป็นตาแซ่บอยู่แล้วกินอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ
คนหมานครับคนหมาน
โอ้ตับตับตับ
ฮ้อน
ให้เพิ่นครับให้เพิ่น โอ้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  หมดพี่น้อง
โอ้ใส่ได้บาน อยากกินน้ำอยู่แต่ว่าบ่มีตากล้องไหม
เออครับ
เออ
ผลแล้วให้ผู้อยู่ในขอบ
ผมรับหน้าที่เป็นตากล้องครับมื้อนี้นั่งกลืนน้ำลายหลังกล้องไปเฮา
เออ
หืม
ครับ เอามาตอนพี่ตอนน้องผู้เฒ่าว่ากินไตมันสิหนามึนนะครับ มาคุณแผนย่อมหนามึนมื้อนี่
ห่วยสร้างว่า
ข้าวบ่ได้อุ่นเนาะ
ธรรมดามัน ช่วงนี้ พอดีเฮาก็ออกมาหน้าช่วงบ่ายๆเนาะข้าวมันก็เย็นแน่ล่ะ
แบ่งกัน
<laughs> โอ้ยยังมาหวานใส่นะ
อาจสิหวานใช่ครับมึง
ต้มไก่หวานบ่
ต้มไก่หวานละบาดเนี่ย
เอาดับความหวานก่อนสินะ
อิหยัง
พริกโดนครับ
โอ้ จัดหนักตัวนี้เอาแต่ลูกโดดเลยบ่
โอ้ ตอนกลางวันหวานขนาดนี้แล้วเนาะ เติมพลังซะก่อนตัว
โอ้ ต้มไก่บ้านมันก็ บ่มันเนาะ บ่คือไก่พันธุ์ไก่หยัง
บอกครับรสชาติมันก็แบบบ้านดีๆเด้ใส่ปลาแดก
เนื้อแน่นๆ
ใส่ปลาแดกไปนะมันได้กินปลาแดกมันหอม แบบเป็นแค่ต้มซั่ว
แม่นๆเบิ่งวัตถุดิบเราก็บ่ได้แบบอิหยังหลายเนาะ
บ่เบอร์ว่างบ่มีหยังครับบ้านๆเฮา
จั่งซี้ล่ะแซ่บ
บรรยากาศปีใหม่เนาะ
มีเลย พืชผัก
เออถ้าเข้าหน้าหนาวนี่ได้เลยเนี่ยต้มมันร้อนแบบนี้
งานมาแคมปิ้งเฮ็ดแคมปิ้ง
อุปกรณ์มีแต่ของอีสาน มีของไทยอยู่อย่างเดียว
อันไหน
อีตูไทย
อีตูไทย โอ้
<laughs> มีของไทยอยู่อย่างเดียวอีตูไทย
เดี๋ยวสิตบมุกให้เทียน
นอกนั้นมีแต่ของอีสาน
เดี๋ยวตบมุกให้ รับมุกบ่ทันหลายอย่างแล้วมื้อนี้ เสียงสดไหม
ฟังอยู่
อืม
ถ้วยจานใหญ่ๆบ่มีเนาะใส่กระทะนี่แหละ
อยู่หน้าครับอยู่หน้าเอาซัมมี่นะครับ
แป๊บนึง